ไม่ใช่กะละแมแต่ว่าเป็นการกวนขนมอาซูรอนะครับเป็นขนมพิเศษของพี่น้องชาวไทยมุสลิม หาทานไม่ได้ง่ายๆนะฮะเพราะว่าหนึ่งปีเนี่ยจะมีให้ทานเฉพาะในช่วงเดือนมูฮรอมนะครับซึ่งก็เป็นเดือนแรกของปฏิทินอาหรับ ตรงกับเดือนพฤศจิกายนของปฏิทินไทยนะครับก็เป็นการสร้างความรักใคร่กลมเกลียวของคนในชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลท่าแร้งออกนะครับก็เลยนำกิจกรรมการกวนขนมอาซูรอมากระชับความสัมพันธ์นะครับให้ทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันทำขนมหม้อใหญ่ๆนะครับงานนี้ท่านพ่อเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับคุณมนเทียนทองนิดก็เรียกว่าออกโรงกวนขนมอาซูรอเองกับมือเลยนะครับซึ่งนอกจากจะกวนขนมแล้วก็ยังลงมือปรุงขนมอย่างละเมียดละไมนะครับได้ใจพี่น้องที่ไปร่วมงานกันเต็มๆเลยนะครับคำว่าอาซูรอนั้นเป็นภาษาอาหรับนะครับแปลว่าการผสมหรือว่ารวมกันคือการนำสิ่งของที่รับประทานได้หลายอย่างมากวนรวมกันนะครับส่วนวิธีกวนจะใช้ไม้พายขนาดใหญ่ในการกวนเพื่อให้ส่วนผสมนั้นเปื่อยยุ่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ใช้เวลาในการกวนครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงนะกวนกันไปคุยกันไปนะฮะเสริมสร้างความรักความสามัคคีนะครับจากนั้นก็ตักใส่ถาดตกแต่งหน้าให้สวยงามนะครับรอให้เย็นแล้วก็ตัดเป็นชิ้นนำไปรับประทานกันได้นะครับ
น่าจะเป็นขนมสุขภาพได้ด้วยนะ เพราะว่าดูเหมือนจะมีธัญพืชอ่าอยู่ในนั้นเยอะนะคะแหมอยากจะลองชิมสักทีเหมือนกันนะคะ
ครับ ปีหนึ่งทำครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ
ใช่ มากันที่สถานการณ์ในต่างประเทศก่อนที่จะเข้าเนื้อข่าวคันคงจะต้องสรุปสถานการณ์สั้นๆเกี่ยวกับอีโบลาให้ฟังกันก่อน
ครับ
ตอนนี้มีการสรุปออกมาล่าสุดจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะคะเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ระบุว่ามีผู้ติดเชื้ออีโบลาในแอฟริกาตะวันตกนั้นเพิ่มขึ้นเป็น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายแล้ว แล้วในจำนวนนี้เนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย ถามว่าทำไมตัวเลขยังคงพุ่งอยู่เรื่อยๆ ในบางประเทศนั้นขาดความเข้าใจนะคะการสื่อสารของทางการกับประชาชนนั้นยังคงมีปัญหาทำให้เกิดเหตุการณ์ที่จะได้ติดตามในรอบโลกเช้านี้ดังต่อไปนี้ค่ะ
ครับ
เกิดเหตุกลุ่มผู้ประท้วงติดอาวุธในประเทศไลบีเรียอ้างว่ารัฐบาลกุเรื่องของโรคระบาดไวรัสอีโบลาแล้วก็บุกโจมตีปล้นสะดมนะคะศูนย์กักกันผู้ป่วยติดเชื้ออีโบลาในเขตเวสต์พอยต์ของกรุงมอนโรเวียเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้คนไข้อย่างน้อย ยี่สิบ คนและรวมไปถึงพยาบาลในศูนย์ดังกล่าวนั้นหลบหนีออกไปเนื่องจากว่าพวกเขาไม่ยอมรับว่ามีการแพร่ระบาดของโรคนี้ในประเทศก่อนหน้านี้มีผู้ติดเชื้อสามคนก็ถูกญาติบังคับให้กลับบ้านอีกด้วยดังนั้นก็แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของทางการในการที่จะสื่อสารกับชาวบ้านว่าต้องตระหนักถึงภัยอีโบลานะคะ
ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมและดินถล่มในพื้นที่ทางตะวันตกของเนปาลนะครับตอนนี้พุ่งสูงถึง เก้าสิบเจ็ด คนแล้วขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังเร่งอพยพประชาชนหลายพันคนออกจากพื้นที่นะครับส่วนพื้นที่ทางตอนเหนือของอินเดียก็เจอกับฝนตกหนักและก็น้ำท่วมมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบแปด คนนะครับขณะที่อีกหลายพันคนต้องไร้ที่อยู่อาศัยครับ
เกิดเหตุนะคะรถไฟสองขบวนชนกันในมลรัฐอาร์คันซอของสหรัฐทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนแล้วก็บาดเจ็บสองคนนะคะทั้งหมดนั้นเป็นพนักงานบนรถไฟค่ะทางการก็สั่งให้ประชาชนหลายร้อยคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนั้นอพยพออกจากพื้นที่เนื่องจากว่ารถไฟทั้งสองขบวนนั้นบรรทุกสารพิษมาด้วยซึ่งขบวนหนึ่งก็เกิดเพลิงลุกไหม้นะคะส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนค่ะ ในช่วงหน้าโต๊ะข่าวบกนะคะก็จะมีเรื่องของการปฏิรูปการศึกษานะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของหัวหน้าคสช.ก็เป็นห่วงว่าบางครั้งเด็กๆอาจจะใช้เวลาในการเรียนในหลักสูตรนั้นมากเกินไปทำให้ไม่ได้ลงไปเจาะลึกในวิชาที่ตัวเองถนัดหรือว่ามีความสนใจเป็นพิเศษนะคะซึ่งตอนนี้ก็คงจะต้องมีการปฏิรูปการศึกษากันแต่ว่าแผนโรดแมพในการที่จะปฏิรูปนั้นมีอะไรอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะได้พูดคุยสอบถามกับทางปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะเป็นการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ในช่วงโต๊ะข่าวบกค่ะ
ครับ ครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ก็พูดถึงเรื่องการศึกษาเหมือนกันนะฮะเรื่องของนักเรียนป
อืม
หนึ่งเนี่ยข้อสอบยากไปไหมตัวท่านเองบางทีไปดูยังตอบไม่ได้เลย
ใช่สอนลูกยังสอนยากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวติดตามกันในโต๊ะข่าวบกส่วนในเรื่องของอุตสาหกรรมสิ่งทอนี้ก็น่าสนใจจะมีการพูดคุยกันด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามาแรงเหมือนกันแล้วก็มีการส่งออกสินค้าประเภทนี้ค่อนข้างมากนะคะหลายๆส่วนก็เลยที่จะผลักดันเรื่องของอุตสาหกรรมสิ่งทอเราจะไปสอบถามสถานการณ์ล่าสุดในช่วงหน้านะคะกับอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วยค่ะ
ครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ